สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่อง anime พูดไปเรื่อยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาเปิดหูเปิดตาเปิดเกมแหวกแนวแล้วนะครับ อยู่กับเกม Roblox นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับในเซิร์ฟ One Punch Training นั่นเองนะครับ หรือคือ One Punch Man นะครับ ออกกำลังกายนั่นเองนะครับ ก็ เรามาดูกันดีกว่าว่าสายออกกำลังกายเป็นยังไง ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปลองเล่นกันดูดีกว่า ไป ต้องขอบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าเกม Roblox นี่ผมก็ไม่เติมเช่นกันนะครับ เราก็จะมาเล่นในแบบสายฟรีนั่นเองนะครับ นี่คือตัวละครของผมนะครับ เราก็จะทำตามลูกศรไปก่อน ตอบโต้ ปึ๊บ อุ้ย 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 ภารกิจแรกก็น่าจะต้อง Fit and Firm ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะรีบตัดในรอบถัดไปนะครับ ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ฮึบ and down ฮึบฮึบ and down อุ้ยฮึบ and down โอ้ย เสร็จกี่โมงก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็กดเป็นระบบอัตโนมัตินะฮะ เริ่มแล้ว เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว มาแล้วครับ เฮ้ย มีทรง มีทรง เฮ้ย กล้ามหลังมาแล้วท่านผู้ชม มีการเปลี่ยนแปลงกล้ามหลังด้วย ฮึบ เฮ้ย อย่าบัง อย่าบัง โอ้ ผมไม่เติม ผมไม่เติม ผมสายฟรีครับ ผมไม่เติมครับ นี่ นี่ ครบ100แล้ว เดี๋ยว เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปภารกิจต่อไป เล่นของส่วนแขน มา ตอบโต้ครับ นี่ งอ Fit and Firm โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็หยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อน โอเค อู้มีตัวละคร ตัวจิ๋วๆตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปภารกิจต่อไปกันดีกว่า ต่อมาก็จะเป็นส่วนขานะครับ ไป โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ เราก็ไปภารกิจต่อไปกันดีกว่า ต่อไปก็จะเป็นความทนทานนะครับ นี่ มา ฝึกความทนทาน อ๋อ รอบนี้วิ่งทั้งแมป เฮ้ย วิ่งไปตรงไหนก็ได้ ทำไมต้องวิ่งตรงนี้ บอกกูไม่ซื้อ ผมบอกว่าผมไม่ซื้อไง โอเคครับผม ก็ตอนนี้ก็ครบ100แล้วครับ ก็อาจจะมีแหลกไปบ้างนะครับ แล้วก็เวลาเปิดอัตโนมัติเวลาทดสอบความทนทานเนี่ย รู้สึกว่ารำคาญตรงที่ว่า รู้สึกชอบวิ่งไปตรงที่เติมจังเลยนะครับผม ก็ทำให้หน้าจอชอบขึ้นบ่อยๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่ารำคาญนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ครบเต็ม100แล้วนะครับ มาครับ ตอนนี้เราก็จะมาต่อสู้กับบอสแล้วนะครับผม มาดูความสามารถของเรากันดีกว่าว่าเริ่มสู้กันได้แล้วยัง ไป แค่นี้เลย ว้าว ต่อไปก็จะเป็นไข่ หรือผู้ติดตามหรือเปล่า ไหนลองดูซิ มีอะไรมั่ง ปึ๊บ มันมี 20 เหรียญ 300 เหรียญ กับ 2,000 เหรียญ ตอนนี้ผมมีแค่ 105 เหรียญเนี่ยนะครับ ซ้ายมือตรงนี้ เดี๋ยวไปดูหลายๆอย่างกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง แต่เดี๋ยวลองสุ่มสักนิดสิ เปิดสักลูก โป๊ะ อะไรเอ่ย มาเป็นสีม่วง สีอะไรเนี่ย ออกในระดับ 29% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายเติมนะครับผม สายฟรีอย่างเราไม่น่าจะได้อะไรง่ายๆนะครับ แล้วก็ดูกล้าม มีอัปเกรดด้วย นี่ เมื่อกดอัปเกรดก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เนาะ เป็นร่างใหม่แล้ว ก็แสดงว่าร่างกายนะครับก็จะอัพไปเรื่อยๆนะครับผม เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดูได้จากตรงนี้เลย สัตว์เลี้ยงสีชมพูตัวนี้นะครับ ก็ได้มาจาก login นะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้เข้ามาแล้วก็ login นะครับ มี login ทุกวันนะครับผม เราก็มาสวมใส่กันเลยดีกว่า นี่ครับผม นี่ ตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงตามมา2ตัว เท่ไหม แต่คงสู้คนเติมไม่ได้ ต่อมานะครับก็จะเป็นถุงมือนะครับผม ถ้าถุงมือสายฟรีก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ถุงมือที่ใช้เหรียญรู้สึกว่าจะมีแค่5ถุงมือนะครับ แต่อีก4อย่างนะครับที่เป็นสปินแพ็กเกจเริ่มต้นแพ็กเกจตลอดไปแพ็กเกจตลอดไป อันนี้ก็น่าจะเป็น สายเติมแน่ๆนะฮะ ต่อไปเรามาเลือกเทรนเนอร์กันดีกว่า โอ้เทรนเนอร์ ตอนนี้ผมยังไม่มีอะไรปลดล็อกนะครับ มีเทรนเนอร์ทั้งหมด6คนนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นเสื้อคลุมนะครับผมก็เสื้อคลุมก็ไม่มีอะไรเลย เกมนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูในเรื่อง ขวามือนะครับผมก็จะมี spin เนี่ยถ้าเรา เป็นสายเติมนะครับก็จะทุกๆ49นะครับ Robux นะครับผมก็ดีที่สุดก็จะเป็นเจ้าสัตว์เลี้ยงที่ติดตามเรานะครับ ส่วนต่อมาของขวัญก็จะได้ รับพวกนี้ไปเลย เราจะได้รับ ตัวละครพวกนี้แล้วก็พลังพวกนี้นะครับ ตามที่เรา login เวลานะครับผม ก็ถ้าทุกคนเข้ามาในเกมนี้แล้ว login ประมาณ1ชั่วโมงก็จะได้ของครบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยง OP สัตว์เลี้ยงระดับ สูงนะครับผม หรือสายเติมนะครับ ข้ามได้เหมือนกันนะครับผมก็กดข้ามตรงนี้ไปเลย นี่ เสียแค่นี้เอง และอันสุดท้ายก็จะเป็นป้ายนะครับ นี่ อันนี้ก็คือล็อกอินทั้งหมด 7 วัน ผมก็ล็อกอินวันนี้ก็ล็อกอินวันที่ 2 นะครับผม แต่ถ้าใครอยากได้เลย นี่กอบลินสีเขียวก็จะเป็นอันที่สูงที่สุดเพราะว่าเป็นสีรุ้งนะครับ ที่เหลือเกมก็น่าจะเป็นการอัพตัวละครนะครับผมก็จะเป็นหน้าท้องแขนขาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปสู้กับด่านบอสนะครับผมก็คือสู้ในนี้จนกว่าจะชนะบอสที่อยู่ข้างหลังสุดนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าใครสนใจหรือว่าใครชอบสายออกกำลังกายแล้วก็อยากแข็งแกร่งเหมือนเดอะฮักนะครับผมก็สามารถเล่นกันได้นะครับสำหรับเกมนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์ถ้าใครไม่ชอบกดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย